ครับ ตัวนี้เป็นแผงคอของเซอร์ปิโก้นะครับ ไม่ใช่ KR นะครับ เวลาลูกค้าสั่งแกนคอ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจให้ลูกค้าถ่ายรูปแผงคอตัวบนตัวนี้ให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าแผงคอของรุ่นเนี้ยมันจะหนา กว่าของ KR มาก เห็นไหมครับ ตัวนี้ของ KR ถ้าหากเราทำเกลียวไปสำหรับตัวนี้ ตัวนี้จะขันเกลียวล็อกได้นิดเดียว ดูนะครับ ตัวนี้มันต้องทำเกลียวพิเศษให้ยาวกว่า แบบนี้นะครับ จะขันเกลียวล็อกได้2ตัวพอดี แต่ถ้าหากว่าเป็นของ KR แต่ไปสั่งเป็นของเซวิโก้ เกลียวจะเหลือยาวเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นหากลูกค้าไม่มั่นใจว่าเป็นของรุ่นไหน ลูกค้าสามารถถ่ายแผงคอให้ดูได้ครับ ขอบคุณครับ